มาแล้วมาดี มีแต่ดี มีแต่ได้ กลับมาอีกครั้งกับ
โครงการสำมะโนการเกษตร พ.ศ. 2566 พร้อมลงพื้นที่ระหว่างเดือนพฤษภาคม ถึงมิถุนายน 2566 โดยสำนักงานสถิติแห่งชาติ กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม
โดยพวกเรามาดีมาลงพื้นที่สัมภาษณ์เกษตรกร และผู้ถือครองทำการเกษตร เพื่อรวบรวมข้อมูลโครงสร้างพื้นฐานด้านการเกษตร
ทั้งที่อยู่ในระบบทะเบียนเกษตรกร และนอกระบบทะเบียนเกษตรกร ในทุกพื้นที่ของประเทศไทย โดยข้อมูลนั้นจะแสดงให้เห็นถึงจำนวนผู้ถือครองทำการเกษตร และจำนวนเนื้อที่ทำการเกษตรของ 4 กิจกรรม ปลูกพืช เลี้ยงสัตว์ เลี้ยงสัตว์น้ำในพื้นที่น้ำจืด ทำนาเกลือสมุทร
การใช้ประโยชน์ในพื้นที่ การถือครองที่ดิน การใช้ปุ๋ย การใช้เครื่องจักร เครื่องมือเพื่อการเกษตร และรวมถึงมีลักษณะทางประชากรศาสตร์ และลักษณะทางเศรษฐกิจและสังคมอย่างไร
ข้อมูลที่ได้จากการทำสำมะโนการเกษตร นับเป็นฐานข้อมูลที่มีความสำคัญมากสำหรับการดำเนินงานโครงการต่างๆ ด้านการเกษตร เพื่อที่จะได้รับข้อมูลที่เหมาะสม และตรงกับความต้องการ
โดยข้อมูลที่ได้สามารถนำไปใช้วางแผน และแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องเกษตรกรของไทย ไม่ว่าจะเป็น ปัญหาหนี้สินและการไม่มีที่ดินทำกินเป็นของตนเอง
ปัญหาแหล่งน้ำที่ไม่เพียงพอต่อการเพาะปลูก
ปัญหาด้านคุณภาพของผลิตผลและราคาผลผลิตตกต่ำ โดยข้อมูลที่ถูกต้องและครบถ้วนจากพี่น้องเกษตรกรไทย จะทำให้รัฐบาลมีฐานข้อมูล จะช่วยในการกำหนดทิศทางในการดำเนินนโยบายแก้ไขปัญหาต่างๆ และนำข้อมูลไปใช้วางแผนได้อย่างเหมาะสม
เพื่อความอยู่ดีมีสุขของพี่น้องเกษตรกรทุกคน